สวัสดีครับ มายามกุ้งพี่น้อง น้ำตื้น น้ำตื้น พี่น้อง น้ำตื้น โอ้ย น้ำตื้นครับพี่น้องเอ้ย ไอ้โอวัลตินทำงาน ไปครับ ครับ ครับ โอ้ย ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่เฮ็ดสูตรเดียวพี่น้อง ไปใส่ค้างคืนหม่อง มีไอ้ที่ได้กุ้งเมื่อวานนะ ผมคิดว่าผมใส่ขนาดใส่ไอ้ 4-5 ชั่วโมงมันยังได้ ถ้าใส่หลายกว่าหั่นผมว่ามันสิคัก เอาก็มาขั่วห้ำเลยครับ ขั่วห้ำให้มันอันนี้ นี่ก็อาหารปลาดุกเด้อ นี่อาหารปลาดุก ถ้าผมใส่ไอ้ ผมมีเก้าอันเนาะ ก็เฮ็ดไอ้ เมื่อวานนี่ผมใส่นี่ ผมใส่สองห่อ เดี๋ยวขั่วให้มัน สูตรผมนี่คือว่าบ่แม่นว่าสูตรลองนะครับเด้อ ใส่แล้วให้มันได้ผลจริงเลย ผมก็บ่แม่นว่าไอ้มาเว้าอันนี้ดอก ก็ว่าไอ้ไปปรับใส่กับสถานที่คือกัน ของพี่น้องอยู่คือกันเด้อ เพราะผมมันอยู่ชุมพร มันอยู่ทางใต้ มันก็สิ แบบสูตรนี้มันสิเข้าดีคือจั่งใดก็ซ่างนะ ก็ไปพลิกแพลงหาเอาพี่น้องเอ้ย สูตรหลักๆมันก็ห้ำขั่วนี่แหละ อันนี้ผมไอ้ อันนี้แล้วผมก็สิคน คน คน ใส่มันใส่สองห่อเนาะ กับอาหารปลาดุกนะ อันนี้ผมก็สิหมักไว้เลยนะพี่น้อง หมักไว้ หมักไว้ให้มันซึม ให้มันเป็นเนื้อเดียวนะ มันเป็นเนื้อเดียว โอ้ย นี่ก็ไม้ ขั่วให้มันดำๆ เลยจักหน่อยก็ได้ดอก มีดีเขาต้องมาแลกเปลี่ยนกันนะ วิธีหาอยู่หากินนะ ถ้าไปลองผิดลองถูกอยู่นี่ คือผมนี่ เว้าก็เว้าอะ ใส่ได้เทื่อก็เบิดหลายบาทอยู่เด้แต่ก็มันได้ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ บางเทื่อครับ ใส่ดอกแรกอะเทื่อแรกอะ ถ้ามันบ่ถูกซะเลยท้อบ่ท้อเด้ ผมก็เลยอยากให้มันถูกเลย แต่ก็มันก็นั่นสถานที่ของผมมันถูกวันละไป แต่พี่น้องเอาไปเฮ็ดบ่ถูกบ่หยังก็ไปดัดแปลงหาเอาตัวแม่นบ่ ดัดแปลงเอาสถานที่ของไผของมันเนาะสถานที่บ่คือกันเนาะ นี่ครับผมมักไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกันเด้อ นี่สิไหม้ประมาณนี้พี่น้อง ไอ้เหงื่อเก่าไปดักผมก็ยังได้เด้เมื่อคืนนี่ ไอ้เหงื่อเก่าที่ว่าผมเฮ็ดนั่นล่ะเมื่อวานนั่นล่ะผมไปใส่มันบ่หล่อนนะผมมาใส่ได้ปูหลายตัวเดี๋ยวผมสิลงคลิปอยู่อีกจักหน่อย เดี๋ยวเด้อครับเด้อ เพราะแต่มันเป็นเนื้อเดียว เฮาแช่ให้มันเป็นเนื้อเดียวเลยนะ ให้มันเปื่อยยุ่ยเลยเฮาก็มาคนใส่กันบัด แล้วเฮาก็น้ำใส่ น้ำไอ้นี่ใส่ได้น้ำไอ้ล้าง ตัวเฮาหมักนี่ล่ะ เฮาก็คน เดี๋ยวกันเด้อครับ ประมาณนี้พี่น้องเฮานวดใส่กันบัด มันเข้านี่มัน สูตรนี้สามอย่างเองเด้อ ห้ำ อาหารปลาดุกแล้วก็ไอ้ โอวัลตินสามอย่าง สูตรดักกุ้งเด้อสูตรนี้ ถ้ามันสิเข้าปลาบ่เบิ่ง ผมว่ามันสิเข้าส่วนหน่อยนะเพราะว่าไอ้ ที่ว่าปลามันเข้ามันสิเข้ามันไข่ กับใบกะปินะตัวนี้บ่มีหมู่นั้นนะบ่ได้ใส่สองอย่าง ฝากติดตามไว้ด้วยครับเดี๋ยวพาไป เอาใส่วิธีเอาใส่มุ้งลวดไอ้มุ้งดักนำเลยครับไป นี่ครับ วิธีหอยเอาหอยอันนี้ ใส่เอาหูด เฮ็ดคือบ่วงนกนะครับประมาณนี้เฮาก็ไป บัดนี้เฮาก็เหลือไว้เหลือตัวนี้ไว้เฮาก็ไว้ปั้นประมาณนี้เฮาก็เอาใส่นี่เข้าไปเลยนะครับนะกุ้ง นี่ที่สำคัญนะพี่น้อง ถ้ามันมีเศษกุ้งเศษ อิหยังหรือว่าเศษปลาเศษอิหยังนี่ เก็บออกนำเด้อ ให้อันนี้ตากอันนี้แห้งเสมอเด้อ มันจึงสิบ่ได้กินเก่ามัน ให้เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ คนอีสานมาหากินต่างถิ่นต่างแดนได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับขอบคุณครับ ยามมื้อแลงครับมาแก้มือหม้องเก่า สิเบ็ดบ่ ใส่ค้างคืนนะมัน แต่ยาก เดี๋ยวเด้อ พี่น้องลงมาเลย อันแรกแหกหมานเด้อ ครับอันแรก เบิ่งอันสองกันเลยเด้อ อันที่สอง พี่น้อง ที่สาม ให้ไกล บ่ไกลกันเลย เหมาะ ให้ค้างคืนสิเจ๋ง เดี๋ยวเด้อ โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย มาต่อไปกันเลยครับ ไหน ที่มันสั้น นี่นะมีเสือกเนี่ย ปีนหลังฮะ มาต่อไปกันเลยครับ ทำเลดีครับทางนี้ ยัดลงไป เดี๋ยวมัน ทำเลดีแฮง สุดท้าย ทำเลดีครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้คักแท้ อุ้ย เอ็นมาลุ้นกันนะครับเด้อ น้องพี่น้อง มายามกุ้ง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ คือบ่ ตาย้านตาย้านในหม่อง ลงก็ได้ เอ้ย พกมาอย่างดี โอ้ เป็นไง ใส่ได้บ่ โอ้ บ่หลายปานใด แต่ก็ยังดี ถือว่าใช้ได้อยู่ เบิ่งกันต่อไปเลยครับ ใส่น้ำเลิกเลยนี่ บ่เลิกปานใดดอก ตื้น มันบ่พลาด เฮ้ย ให้กำลังใจเจ้าของ อ้าว โอ้ย มันหลุดก่อน บ่ได้ปานใดดอก คือหลุดตึบไปเลยวะ มันต่อไปก็ได้ครับ เต็มๆ บ่ โอ้ มันหก พอได้อยู่ เห็นบ่ เห็นบ่วะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ น้ำตื้น น้ำตื้น เด็ดเด็ด ถือว่าใช้ได้เด้ กุ้งครับ กุ้ง โอ้ เข้าท่าเว้ย กุ้งตัวงามอยู่ต่างหากนะ นี่พี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อไปกันเลยครับ เฮ้ย น้ำตื้น บ่มี มีบ่ มีบ่ มี มีหลาย มีหยัง บ่ค่อยมี โอ้ มันบ่ลงเลย นี่น้อยอยู่ เบิ่งต่อไปกันเลยครับ พี่น้อง อันนี้ โอ้ย บาง โอ้ ถือเอ้ย ไม่ใส่บ่ดูวะ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ วานบ่มี มีอยู่ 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 เบิ่งต่อไปเลยครับ ปลา ปลากระเดียดไปห้องนี้ โอ้ ปลากระเดียดกุ้งก็มีอยู่ ผ่าน ผ่าน แล้วอีก ไปเบิ่งต่อไปเลย น้ำตื้น น้ำตื้น น้ำตื้นต้องเด็ด น้ำตื้นต้องเด็ด เสีย รุ่นดีเนาะ โอ้ เจ๋ง โอ้ย ขาด ขาดเนาะพี่น้อง ขาด ขาดยังเหลือส่ำนี้อยู่ ถือว่าใช้ได้เนาะ โอ้ย บ่น่าขาด มันขาด นี่ นี่พี่น้อง คืออีปูคือ โอ้ย เบิ่งอันต่อไปเลย บ่น่าขาดเลยเนาะ หนึ่งเนาะ บ่ขาดเลยมึง นี่เนาะพี่น้อง ถ้าบ่ขาดก็สิประมาณนี้ น้ำตื้นครับผม มันลง บ่ขาดสิประมาณนี้นะครับ น้ำตื้น น้ำตื้น เด็ด เด็ด ไปเบิ่งอันสุดท้ายเลยบัดนี้ สุดท้ายครับ น้ำตื้น สุดท้ายน้ำตื้น โอ้ น้ำ ถือว่า ว้าว ถือว่า อหย่างหอย ใส่ได้อยู่หั่น น้ำตื้นเด็ดกว่าตัวนี่ มันบ่ลงเลยเนี่ย สั่นบ่ลง ใส่น้ำตื้นเขาดีกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปรวบรวมกันเลยครับบัดนี้ ประมาณนี้พี่น้อง ไปเบิ่งกันอยู่บ้านเลยครับ สวัสดีครับ